มาเด้อพี่น้อง แกงเห็ดปวก แกงเห็ดปวกนี่ล่ะ แกงเห็ดปวกไก่น้อย ส้มไปเลย ใส่ผักติ้ว <laughs> ย่าลาวเก็บมาแต่ไสบุ ไปหว่านข้าวอยู่บ้านกลับมา ลาวล้างใส่ตู้เย็นไว้ แกงใส่ใบผักติ้ว ส้มไปเลย ส่วนหนึ่งมื้อวานนี้ลาวก็หมกใส่ไข่ เหลืออยู่หั่น อ้อมช้อยแกงหมดเลย กินแบบแซ่บๆ จุกๆ อย่ากินหลายเทื่อหลายมันบ่แซ่บ กินเทื่อเดียวแบบแซ่บๆ จุกๆ ไปเลย แซ่บคักเด้อพี่น้อง บ่ได้กินโดนคักอีหลี ล้างก็ยากเด้อเนาะ ดอกน้อยๆ ซะ ดอกส่ำมันเข็มก้นทองนี่แหม บ่ได้ถามลาว จักลาวเก็บมาเฮือน จักผู้ใดเอามาให้ลาวบุบักหลายหนึ่ง เห็นแต่ลูกชายถ่ายรูปส่งไปให้เบิ่งว่าย่าเอามา บ่ได้ถาม กินอย่างเดียว ล้างบ่ดีก็แหย่ขี้ดินล่ะพี่น้อง คันล้างบ่ดี เพราะว่ามันดอกน้อยเนาะ มันเฮ็ดยาก ล้างยาก นั่นล่ะ เสริมวิตามินธาตุเหล็กลงไป บ่เป็นหยัง <laughs> ผักติ้ว ยอดผักติ้วบ่หลายปานใด แต่ว่าก็พอดีแหละ อ้อมช้อยบ่มักส้ม แต่ผู้กินส้มก็สิว่ามันบ่ส้มปานใด ส้มไปเลย